นมัสการหลวงปู่ พอดีถ่ายข่าวอยู่ค่ะ
ไปถ่ายข่าวแล้วไปเอาไปลงยังไง
อ๋อ สองทุ่มเนี่ยก็ลงในเฟซบุ๊กปกติไง
โอ้
จะถ่ายทุกวันเลยสองทุ่มนะสองทุ่ม
โอ้จะถ่ายแล้วก็เราก็ไปลงในเฟซบุ๊กแล้วก็ให้คนเข้ามาดูแบบนี้ไง
ไม่ได้ให้คนมาดูแล้วดูเองนี่แหละเพราะว่าข่าวอ่ะมันมันดีทุกทุกข่าวไงข่าวในพระราชสำนักอ่ะ
อ๋อ อันนั้นแรกนะ
จ้ะหลวงปู่ฝันดีแล้วสิ
มันมันมันจะว่าดีมันก็ไม่ไม่ ทำไม ฝันแบบมันแบบว่าจะว่าดีก็ไม่ใช่
ยังไงเอ่ย
ฝันว่าไป ฝันว่าไป ฆ่าน้องชายตัวเองตาย ตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นมันตายอ่ะ มันอายุสิบแปดปีมันโดนเขาฆ่าตายอยู่อยุธยาอยู่ก็เลยฝันว่าฆ่ามันไปฆ่ามันตายอยู่ในหนองน้ำ เนี่ย แบกศพมันขึ้นมา คนแบกมาทั้งเออก็จะฆ่าจังไงก็เป็นพระ มันฆ่ามันตายได้ยังไงเนาะผมก็เสียใจ ก็เดินแบกศพมันขึ้นมาจากหนองน้ำมาแหละเป็นน้ำบึงเป็นน้ำเป็นหนองบึงเป็นน้ำเป็นอะไรนี่แหละ แต่ตอนมันตายน่ะมันอายุสิบแปดปีมันตาย
หลวงปู่ในฝันน่ะหลวงปู่ใช้อะไรฆ่าล่ะฆ่าน้องชายตายล่ะในฝัน
ตีกันธรรมดานี่แหละ
ตีแล้วก็ตกไปในน้ำเหรอ
เออตีกันตีกันในน้ำนี่แหละ มันก็มันก็ไม่ตีหรอกแต่เราห่วงตีมัน หนักมันปั้นอะไรมาตีมัน หนักมัน ตายเลย
น้องชายชื่ออะไรอะ
ชื่อวิรัตวิรัต ชื่อวิรัต
ชื่อวิรัตนะ
อืม
อืม
นะ
แล้วตายพศอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันนานแล้วสี่สิบกว่าปีแล้วตายไม่รู้ว่าเขาตาย
อ๋อ ตายสี่สิบกว่าปีแล้วอืมแล้วแล้วก็มี
สี่สิบกว่าปีแล้ว
มีการทุบตีกันในน้ำแล้วก็ตายในน้ำแล้วก็หลวงปู่ก็แบกศพขึ้นมาเนาะ
มันตายได้แต่ตอนนั้นตอนมันตายน่ะมันอายุสิบแปดปี
จ้ะอายุยี่สิบแปดปีจ้ะ
สิบแปดสิบแปด
อ๋อสิบแปดสิบแปดอ่ะสิบแปด
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โอ้โห ฝนฟ้ากำลังตกที่คอนโดนะคะ แล้วก็ฟ้าร้องแบบยาวมาก เมื่อกี้ฟ้าร้องนะคะ ยาวมาก แบบคลื่นฟ้าน่ากลัวมากเลยค่ะ จะเล่าความฝันของปู่ขอนแก่นให้ฟังนะ ปู่ขอนแก่นก็แบบทะเลาะ ทุบตีกับน้องนะคะ ในสระน้ำแล้วก็ ทำให้น้องตายเลยนะคะ น้องชายตายเลยนะคะ ก็คือปกติเนี่ยจริงๆอะน้องชายก็ตายไปแล้วแหละตายมานานแล้ว แล้วในฝันก็คือฝันว่าไปทะเลาะตบตีกับน้องชายในสระน้ำแล้วก็ทำให้น้องชายตายพอตายเสร็จก็แบกขึ้นมา ก็แบกขึ้นมานะอ่าก็ไม่รู้จบแค่นั้นนะไม่รู้ว่าไปแบกแล้วไปไว้ตรงไหนนะอ่าไม่ได้มีความรายละเอียดในช่วงนั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มา แปลความฝันของปู่ขอนแก่นกันนะ เพราะว่าปู่ขอนแก่นเนี่ยก็จะเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวนะคะอ่าเอาเรื่องปกติก็คือถ้าเราฝันเห็นคนตายเนี่ยตายก็คือจะเป็นเลขศูนย์กับเลขสี่ตัวใดตัวหนึ่งนะแต่บางทีมันก็มาด้วยกันนะแล้วก็ตายเนี่ยบางทีมันก็เป็นเลขสิบ เลขสิบสี่เลขสี่หนึ่งหนึ่งสี่เลยนะคะมันเป็นเรื่องของ การตายโดยเฉพาะเลยนะคะเลขหนึ่งสี่เลขศูนย์สี่อย่างเงี้ยนะคะแล้วทีนี้อ่าคนในครอบครัวเนี่ยเนี่ยน้องชายเนี่ยน้องชายกับหลวงปู่ขอนแก่นเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะคะคนในครอบครัวเขาก็เรียกว่าวันครอบครัวนะคะเขาสื่อถึงวันครอบครัวแล้วในครอบครัวนะก็จะมีทะเบียนบ้านแล้วทะเบียนบ้านเขาก็เรียกว่าทะเบียนบ้านทะเบียนราษฎร์เนี่ยเขาคือทรสิบสี่นะคะเขา แต่ละคนเนี่ยแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีทรสิบสี่กันนะคะเพราะว่าเป็นคนไทยนะคะแล้วหนึ่งน้ำก็คือหนึ่งกับห้านะคะตัวใดตัวหนึ่งนะคะก็จะมีนะคะในเพราะว่ามันมีน้ำนะอ่ามันมีน้ำทีนี้เราก็มาดูว่าเออวันครอบครัวนะคือหวยออกไม่ออกไม่รู้แต่เราเรารู้แล้วแหละว่าเออวันครอบครัวนะเขาเขาบอกว่ากำหนดขึ้นวันแรกนะคะวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสองสมัยนายกชาติชายชุนหวันนะคะก็โดยจะมีคุณหญิงสุภัตรามาศสนิทนะคะท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เสนอแนวคิดนี้นะคะก็ปรากฏว่าคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบนะคะว่าควรจะกำหนดให้วันที่สิบสี่เนี่ยเป็นวันครอบครัวนะคะวันที่สิบสี่ก็คือวันสงกรานต์นะอ่าวันวันเนานะคะวันเนาวันเนาคือวันวันที่สิบสี่ก็คือปู่ขอนแก่นเนี่ยได้ฝันเกี่ยวกับเป็ดเน่าไงเป็ดเน่าในน้ำอ่าเป็ดเน่าในน้ำก็คือวันเนาของปู่ขอนแก่นก็จะเป็นเรื่องของการกระทำความรุนแรงในครอบครัวนะคะก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้กระทำความรุนแรงในครอบครัวพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะก็คือให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นปีที่หกสิบสองในรัชกาลปัจจุบันรัชกาลปัจจุบันก็คือสมัยนั้นก็คือรัชกาลที่เก้านะคะก็จะครบรอบแล้วนะคะเนี่ยวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยก็จะครบรอบสิบห้าปีนะคะอ่าก็เลยแต่ละคนก็จะมาฝันเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวนะคะแล้วก็พระราชบัญญัตินี้ก็บอกแล้วนะคะว่า ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตอนที่สี่สิบเอ็ดกไก่หน้าหนึ่งลงวันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะอ่าเหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนเดิมก็คือเลข สองแปดห้า สองเก้าห้าแล้วก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ